ยูโรแกล้งกันเล่นเฉยๆ
ขอโทษนะขอโทษนะ
เย้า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 
มุกดาพูดหมดเลยเธอก็เห็น
ใช่ใช่
หนูเงียบตั้งแต่ครึ่งคลิปแล้วเนี่ย
เอาแล้ว <laughs> อ่ะจำฉากนี้ได้ไหมอยากให้แบบหยอดกันแบบสดๆเพราะเรามีปาต้องโก
โอเคไหม
ที่ทอดมาตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่เมื่อเช้า
ของเมื่อวาน
พี่กินไหม
ไม่กินดิ
โอเคเอามา
ไหนลองสีมา ฮะ นี่ต้องมีนิดนึง
อ่ะพี่นิวให้คิว
เพราะว่ากระโปรงมุกดานี่คือแหวกไปถึง5แยกลาดพร้าวแล้วนะคะตอนนี้ โอเคมาพร้อมนะ
อ่ะ
5 4 3 2 1 action
โอ้โอ้
เฮ้ย
คุณเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากๆเลยนะเนี่ย
อะไรของนายเนี่ย
ก็คุณแยกเขาออกจากกันแบบนี้มันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดา
ไม่
แล้วไม่มีอะไรให้ผมตัดเลยเหรอครับ
ไม่มีอะไร
คือเราจะฉีกกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ฉีกไปเลยครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
มันเรื่องปกติฮะ
คือวิธีการกินปาท่องโก๋มันต้องแบบนี้
โอ้โห้เหนียวมาก
โอ ยเหนียว
โอ้ย
ยังไงนะในละครยังไงนะ
อันนี้ของคุณ อันนี้ผม อันนี้คุณ อันนี้คุณ อันนี้ผม เห็นไหม ว่าเรายังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิม
แฟนละครไอม้วนชาวบ้านแปดอ้าวแล้วไงต่อ
แค่นี้
เอาแค่นี้ได้เหรอเธอไม่มีหยอดเขากลับเลยเขาหยอดเธอขนาดนั้นน่าหนูโฉม
ว่า
ได้ค่ะเย็นนี้เจอกันที่กระท่อม <laughs> ไม่มีเหรอ
พูดกลับอ่ะ
พ่วงกับ
พูดกลับ
สอนอโคคามเอาโอเคน่ารักมากปรบมือ เนี่ยเห็นปะจะบอกว่าเขาเป็นเคมีที่ดีมากนะคุณผู้ชม